Suthichai live เช้าวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน วันนี้ Suthichai live เบรกเข้ามาเร็วกว่าปกตินะครับ 8:03 น.ขณะนี้ เพราะมีข่าวใหญ่ breaking news ระดับโลกและมีข่าวใหญ่กับเพื่อนบ้านกัมพูชา กัมพูชาเมื่อคืนนี้แม่ทัพภาคสองสั่งปิด จุด พรมแดน ที่บุรีรัมย์ ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ตอนดึกนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต บอกเลยว่า สั่งปิดโต้ ปิดด่าน อุดรมีชัยโต้ ฮุนมาเน็ตเปิดปิดด่านเพิ่มอ้างตอบโต้ไทยที่แม่ทัพภาคสองสั่งปิดด่านช่องสายตะกู ที่บุรีรัมย์เมื่อวาน คำตอบของ ฮุนมาเน็ตแรงดุเดือดบอกว่าประเทศไทยต้องการทำสงคราม กัมพูชาก็จะต้องลุกขึ้นมาปกป้องดินแดนของตัวเอง มี ความเร่งด่วนซึ่งตอนนี้แสดงว่าความตึงเครียดถูกยกระดับขึ้นมา ชัดเจนหลังจากที่ฮุนเซนเปิดเผยรูปใหม่ห้องนอน ทักษิณชินวัตรห้องนอนยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพื่อที่จะกดดันแบล็กเมลทางไทย แม่ทัพภาคสอง ก็สั่งปิด ช่อง ด่านนี้เป็นด่าน ชั่วคราวนะครับช่องสายตะกูเมื่อวานเพื่อปกป้องอธิปไตย ดังนั้นการเผชิญหน้ารอบใหม่ฮุนมาเน็ตสั่งปิดโต้ และคงจะมีอะไรตามมาตลอดทั้งวันวันนี้ครับ ขณะเดียวกันวันนี้ข่าวใหญ่ระดับโลก ประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นข้อความเมื่อสักประมาณชั่วโมงหนึ่งที่ผ่านมา บอกว่าเราได้โจมตีที่ตั้งนิวเคลียร์3แห่งของอิหร่านฟอร์โด นาทานส์และอิสฟาฮาน เครื่องบินทั้งหมดที่ส่งไปขณะนี้ อยู่นอกน่านฟ้าอิหร่านแล้วแปลว่าปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้ว บอกว่ามีการทิ้งระเบิด full payload เลยเต็มพิกัดเลยนะครับ โยนย่อนลงไปที่จุดที่สำคัญที่สุดคือฟอลโด ทรัมป์บอกว่าบัดนี้เครื่องบินรบทั้งหลายแหล่กำลัง บินกลับบ้านอย่างปลอดภัยกลับไปที่ฐานนะครับอย่างปลอดภัย ขอแสดงความยินดีกับนักรบอเมริกันผู้ยิ่งใหญ่ นี่ทรัมป์พูด ไม่มีกองกำลังที่ไหนในโลกแล้วที่จะทำได้แบบนี้ นี่คือช่วงเวลาแห่งสันติภาพแล้วนี่ทรัมป์บอกว่าเปิดสงครามกับอิหร่าน ตอนนี้บอกว่าเป็นช่วงสันติภาพทรัมป์นี่เวลาวันนักข่าวก็ตั้งข้อสงสัยแล้วครับ ตั้งแต่ ตอนกลับมาถึงทำเนียบขาวเนี่ยไม่ตอบคำถามนักข่าวเลย นิ่งเฉยซึ่งผิดปกติมาก ฉะนั้นนักข่าวก็ตั้งคำถามตั้งประเด็นเลยครับว่าสงสัยมีอะไรพิเศษ เพราะว่าทรัมป์วันก่อนบอกว่า กำลังชั่งน้ำหนักว่าจะโจมตีอิหร่าน เสริมกำลังที่อิสราเอลโจมตีอยู่ 9 วันวันนี้วันที่ 10 แล้วเนี่ยหรือไม่ ทรัมป์ตัดสินใจทั้งที่มีการส่งตัวแทนฝั่งอิหร่านอเมริกันและยุโรปนะครับไปเจอกัน เพื่อจะหาทางยุติสงครามหรืออย่างน้อยที่สุดมีการหยุดยิง แต่ไม่สำเร็จ อิสราเอลไม่ยอมแน่นอน อิสราเอลเนี่ยถือจังหวะนี้ว่าเป็นจุดที่ ค่อนข้างจะเป็นโอกาสทองสำหรับอิสราเอล ไม่ควรที่จะมีการหยุดยิง อิสราเอลเชื่อว่าถ้าหยุดยิงอิหร่านก็จะสามารถพักรบและไป ซ่องสุมกำลังใหม่ได้ ทรัมป์พยายามกดดันอิสราเอลให้หยุดแต่อิสราเอลไม่หยุดถล่ม อิหร่านบอกว่าถ้าไม่หยุดถล่มเขาก็จะไม่ยอม ที่จะ หยุดยิงหรือเจรจา นี่คือเรื่องใหญ่ระดับโลก อีกประมาณ1 ชั่วโมง เวลาบ้านเรา9 โมงเช้า ที่อเมริกาน่าจะ3 ทุ่ม prime time ครับ ทรัมป์บอกว่าจะออกทีวีเพื่อจะประกาศรายละเอียดของการถล่มโจมตีอิหร่าน ต้องถือว่าเป็นการเปิดศึกของอเมริกันต่ออิหร่านเป็นครั้งแรกในระยะเวลาอันยาวนานนะครับ ถึงขั้นที่ New York Times พาดหัวว่าอย่างนี้เลยครับ ผมให้ดูครับ New York Times US enters war with Iran พาดหัวว่า US enters war with Iran แล้วก็มีจุดที่ทิ้งระเบิด 3 แห่งโฟโดอยู่ข้างบนนะครับ นาทานส์และก็อิสฟาฮาน 3 จุดนี้อเมริกันอิสราเอลอ้างเสมอว่าเป็นจุดที่อิหร่านใช้เป็นสถานีทดลอง วิจัยและพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ทั้ง 3 แห่งนี้สถานีนิวเคลียร์ที่ว่าอยู่ใต้ดินลึกลงไป เดิมทีมีการวิเคราะห์กันครับว่าอเมริกันอาจจะใช้เจ้า bunker buster ระเบิดทะลุทะลวงที่สามารถเจาะลงไปใต้ดินลึกได้ไม่ต่ำกว่า 6-10 เมตร ครั้งนี้ใช้ระเบิดอะไรทรัมป์ยังไม่ได้เปิดเผย ผมเชื่อว่าจากนี้ไปจะมีข้อมูลรายละเอียดของปฏิบัติการครั้งนี้ออกมาใช้ที่ยืนยันและคือใช้เครื่องบิน B-2A Stealth ครับเป็นเครื่องบินล่องหน ที่ใช้ปฏิบัติการลักษณะสงครามเต็มรูปแบบอย่างนี้แหละ ฉะนั้นก็เท่ากับว่านี่ครับเครื่องบิน B-2A ล่องหนบินได้ต่ำและจะไม่ถูกจอเรดาร์ของฝ่ายตรงกันข้าม ในการที่จะจับได้ว่ามาปฏิบัติการเหนือน่านฟ้าตรงนี้ ฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ อเมริกา เปิดศึกกับอิหร่านอย่างเปิดเผย หลังจากที่อิสราเอลได้ทำศึกมาแล้วยาวนาน ถือว่าเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญครับทรัมป์เชื่อว่าทิ้งระเบิดอย่างนี้อิหร่านจะต้องเจรจาแต่อิหร่านนั้นอย่าลืมว่ามีแรงสนับสนุนจากทั้งจีนและรัสเซียด้วย จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอยู่ดีๆกดดันบังคับกันด้วย กำลังศึกสงครามเช่นนี้ทรัมป์จบลงข้อความด้วยบอกว่านี่คือเวลาแห่งสันติภาพเพราะว่าเขาทำสงครามเพื่อนำสันติภาพมา ไปดู ทีม AI เราปฏิบัติการทันทีเช่นเดียวกันไปเช็คดูครับข่าวล่าสุดจากสื่อทั้งหลายแหล่ที่ตามข่าวนี้อย่างละเอียดนี่สรุปประเด็นอัปเดตล่าสุดปัญญาและประดิษฐ์ครับสงครามระเบิดแล้วนะครับอเมริกันถล่มอิหร่านแล้วใช่ไหมครับ
โอ้โห สถานการณ์ตะวันออกกลางนี่กลับมาร้อนแรงทันทีเลยนะครับ เมื่อคืนประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศเลย
อืม
สหรัฐปฏิบัติการทางทหารโจมตีอิหร่านแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นข่าวใหญ่ที่
อืม
ทุกคนจับตามองอย่างใกล้ชิดเลย
ครับ วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกข้อมูลกันหน่อย จากรายงานสดของ BBC News นะครับที่เขาตามติดเรื่องนี้อยู่
ค่ะ มาดูกันว่ามีรายละเอียดอะไรน่าสนใจบ้าง
อืม
แล้วมันจะส่งผลกระทบยังไงต่อไป
คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยเนี่ย เป้าหมายใช่ไหมครับ โรงงานนิวเคลียร์ 3 แห่งเลย
อืม
ใช่ค่ะ ฟอร์โด นาแทนส์ แล้วก็เอสฟาฮาน
โดยเฉพาะฟอร์โดนี่ ใครๆก็รู้ว่ามันแข็งแกร่งมาก อยู่ใต้ดินลึกป้องกันแน่นหนา
ถูกต้องค่ะ การจะโจมตีที่นี่ได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
แล้วมีประเด็นอะไรที่ BBC ชี้ให้เห็นเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ ประเด็นเรื่องความเร็ว คือแค่ 2 วันก่อน ทรัมป์ยังบอกว่าขอเวลา 2 อาทิตย์ตัดสินใจ
ใช่ใช่ผมจำได้
แต่ปุบปับลงมือเลย อันนี้มันสะท้อนสไตล์ที่แบบว่าคาดเดาไม่ได้ของเขาจริง
หรือว่ามีอะไรเบื้องหลังที่เราไม่รู้
ๆ ก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วการที่เขายกเลิกพักผ่อนสุดสัปดาห์ บินกลับวอชิงตันดีซีทันทีเนี่ย มันเหมือนเป็นสัญญาณว่ากำลังจะมีเรื่องสำคัญมากๆเกิดขึ้น
ครับ แล้วในแง่ปฏิบัติการล่ะครับ
อืม
มีรายละเอียดอะไรบ้าง เห็นว่าอาวุธที่ใช้นี่ก็ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ ในรายงานมีการคาดการณ์นะคะว่าอาจจะต้องใช้เครื่องบินทิ้งระเบิด
อืม
B-2 Stealth
เครื่องบินล่องหน
ใช่ค่ะ ที่เรดาร์จับยาก
อืม
แล้วที่สำคัญคือมันบรรทุกระเบิด GBU 57 ได้
อ๋อ ไอ้ระเบิดเจาะบังเกอร์ที่เรียกกัน
อืม
ใช่เลยค่ะ Bunker Buster
อืมอืม อืม
ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายใต้ดินลึกๆ อย่างฟอร์โดโดยเฉพาะ
ซึ่งก็มีข่าวอยู่แล้วนี่ครับว่าสหรัฐเคยย้าย
อืม
B2 ไปที่เกาะกวม
ถูกต้องค่ะ ก็เหมือนมีการเตรียมการมาระดับหนึ่งแล้ว
ครับ แล้วเรื่องอิสราเอลล่ะครับ ที่ว่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ มีเจ้าหน้าที่อิสราเอลยืนยันกับสื่อเลยนะคะว่า อิสราเอลประสานงานกับสหรัฐเต็มที่ในปฏิบัติการครั้งนี้
ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ เพราะอิสราเอลก็มองว่าโครงการนิวเคลียร์อิหร่านเป็นภัยคุกคามตัวใหญ่มาตลอด
ใช่ค่ะ การร่วมมือกับสหรัฐก็ถือว่าสมเหตุสมผลในมุมของอิสราเอล
แล้วทางฝั่งอิหร่านล่ะครับ โดนโจมตีเป้าหมายสำคัญขนาดนี้ เขาตอบโต้อะไรยังไงบ้างครับ
ทางสถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลอิหร่านก็รีบรายงานเลยค่ะ อ้างคำพูดเจ้าหน้าที่ว่า โรงงานทั้ง3แห่งเนี่ยเขาอพยพคนออกไปสักพักใหญ่แล้ว
อืม จริงเหรอครับ อพยพทันเหรอ ในเมื่อการตัดสินใจมันเร็วขนาดนั้น
นั่นนะสิคะ เขายังบอกด้วยว่าวัสดุนิวเคลียร์ก็ย้ายออกไปก่อนแล้วทำให้การโจมตีไม่ได้เสียหายร้ายแรง
อืม ฟังดูเหมือนพยายามลดทอนผลกระทบ หรือรักษาหน้ามากกว่าไหมครับ
ก็น่าคิดค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ไม่นานรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านเพิ่งเตือนเสียงดังเลยว่า ถ้าสหรัฐเข้ามายุ่ง มันจะอันตรายอย่างยิ่ง
ครับ
และพอโดนจริง ๆ กองทัพอิหร่านก็ประกาศเลยนะ ว่าเริ่มตอบโต้แล้ว ส่งโดรนโจมตีอิสราเอลระลอกใหม่
อ้าว แปลว่าก็ไม่ได้ยอมง่าย
ใช่ค่ะ ก็คือมีการเอาคืนทันที
ๆ แล้วผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ ผลกระทบจริง ๆ มันจะแค่ไหนกันแน่
ส่วนใหญ่ก็มองคล้ายๆกันค่ะว่า ถ้าการโจมตีสำเร็จจริง โดยเฉพาะที่เฟอร์ดูเนี่ย ก็น่าจะส่งผลกระทบเยอะพอสมควรกับโครงการนิวเคลียร์อิหร่าน แต่ต้องย้ำว่าเท่าที่เรารู้นะคะ
อ๋อ ครับครับ เพราะอาจจะมีที่อื่นซ่อนอยู่อีก
ใช่ค่ะ ไม่มีใครรู้ข้อมูลทั้งหมดจริง
แล้วความเสี่ยงที่มันจะบานปลายล่ะครับ อันนี้น่ากังวลที่สุดเลย
ๆ แน่นอนค่ะ นี่คือสิ่งที่ทุกคนกลัวที่สุด การตอบโต้ไปมา การขยายวงความขัดแย้ง แม้สหรัฐจะโจมตีแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าอิหร่านจะหยุดแค่นี้ไหม อาจจะตอบโต้แรงกว่านี้ก็ได้
ซึ่งอาจจะลากประเทศอื่นเข้ามาด้วย
ถูกต้องค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือ พอปฏิบัติการจบ ทรัมป์ก็โพสต์ข้อความสั้นๆว่า ถึงเวลาสำหรับสันติภาพแล้ว
Time for peace โอ้โห ตีความได้หลายอย่างมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ จะบอกว่าพอแล้ว หรือแค่พูดหลังใช้กำลัง อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไป
สรุปคือปฏิบัติการทหารอาจจะจบ แต่ความตึงเครียดนี่ยังอยู่เผลอๆอาจจะหนักกว่าเดิมด้วย
ใช่เลยค่ะ คำถามใหญ่ที่ตามมาคือ แล้วไงต่อ ทั้งหมดนี้จะนำไปสู่อะไรกันแน่
จะเป็นจุดเริ่มต้นของการคลี่คลายหรือว่า
หรือจะเป็นตัวเร่งให้ความขัดแย้งมันระเบิดรุนแรงกว่าเดิมในตะวันออกกลาง
เป็นประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เพราะผลกระทบมันกว้างไกลกว่าแค่2ประเทศนี้แน่นอนค่ะ
มันจะนำไปสู่สงครามภูมิภาคหรือไม่นี่เป็นเรื่องใหญ่เลยครับเอาตัดมาข้างบ้านเรา ข้างบ้านเราก็ร้อนเช่นเดียวกันครับตอนดึกๆเมื่อคืนใครที่ตื่นเช้าขึ้นมา จะเห็นทันทีว่านายกรัฐมนตรี ของ กัมพูชาฮุนมาเน็ตนั้นประกาศเลยครับตอบโต้ บอกว่าแม่ทัพสองของเราสั่งปิดด่านช่องสายตะกู ทางฝั่งเขมรก็สั่งปิด ฝั่งด่านเขมรบ้าง จอบเคอร์บอกว่าจะปิดแบบถาวรเลยนะแล้วก็สั่งปิดเพิ่มอีกที่อันลองเวง อุดรมีชัยทั้งหมดนี่ครับ คุณมาเน็ตบอก last night เมื่อคืน 21 วันนี้ 22 แสดงว่าคุณมาเน็ตเนี่ยเพิ่งจะขึ้นเมื่อเช้านี้เอง His Excellency Governor of Board of Governors of Udon Meachai Province บอกว่าผู้ว่าของอุดรมีชัยจังหวัดอุดรมีชัยรายงานว่า แม่ทัพภาคสองเราได้สั่งปิด ด่านทางด้าน <coughs> สายตะกู จอมเคอร์เกตฝั่งโน้น ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบันเตยอมผิว อุดรมีชัย คุณมาเนตก็เลยบอกว่าเราก็สั่งปิดถาวร แล้วก็ยัง ในข้อความนี้ยังตำหนินายกรัฐมนตรีไทยบอกว่า อยากจะเปิดด่านให้ปกติไง บอกว่าทำไมนายกไทยบอกว่าอยากเปิดปกติเอาแล้วทำไมอยู่ดีๆภาคสองแม่ทัพภาคสองสั่งปิด ทหารไทยทำไมจึงสั่งปิด และบอกด้วยว่า นี่มันเป็นแผนเป็นกลยุทธ์หรือว่าเป็นปัญหาภายในของประเทศไทยระหว่างนายกรัฐมนตรีกับกองทัพบกกันแน่ คุณมเนตเขียนข้อความนี้บอกว่าไทยเนี่ยเริ่มปิดด่านเมื่อ 7 มิถุนายนเรื่อยมาตลอดมาแต่กัมพูชานั้นฮุนมาเน็ตอ้างว่าไม่เคยปิดด่านก่อนไม่เคยปิดด่านก่อนนะ แล้วบอกด้วยว่าคนที่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนนั้น ไม่ใช่กัมพูชา และก็ยัง กร้าวหนักบอกว่าจะไม่มีการเจรจาสองฝ่ายเกิดขึ้นอีกแล้ว และก็ยังประกาศสนับสนุนทหารกัมพูชา แนวหน้าที่อยู่แนวหน้านั้นให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ ข้อความของฮุนมาเน็ตนี่ยาวนะครับ ทีม AI เราแน่นอนลุยเข้าไปทันทีครับไปแกะกล่องดูสิครับว่าฮุนมาเน็ตใช้ภาษาจะเรียกว่าเสี้ยมก็ได้ และเป็นการตอบโต้และก็แปลว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชานั้นทรุดลงไปอีกระดับหนึ่งแล้วครับ แปลว่าทั้งการทหารการทูตการเมืองเศรษฐกิจนี่กำลังจะเป็นการเผชิญหน้าเกือบจะครบทุกมิติ นี่คือสิ่งที่ท้าทายรัฐบาลแพทองธารเป็นอย่างยิ่ง เมื่อวานนี้ตอนที่คุณจักรภพเพ็งแขเปิดเผยภาพไปหาคุณทักษิณชินวัตรและบอกว่าทักษิณสบายดี ไม่ต้องกังวล และหลังจากนั้น สื่อ อมรินทร์ทีวีก็ไปสัมภาษณ์คุณจักรภพซึ่งบอกว่าคุณทักษิณเชื่อว่านายกแพทองธารมีความสามารถแก้ปัญหานี้ได้ และบอกว่าใครทำหน้าที่อะไรก็ทำต่อไป และพอนักข่าว ถามคุณจักรภพเรื่องถามคุณ ทักษิณหรือเปล่าเรื่องฮุนเซนฮุนมาเน็ตทำไมเป็นเช่นนี้ ในข่าวของอมรินทร์ทีวีบอกว่า ทักษิณบอกกับจักรภพว่า เซอร์ไพรส์แปลกใจ และก็ผิดหวังความสัมพันธ์อันยาวนานสองตระกูลก็เป็นอันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนี่ทักษิณพูดนะบอกว่าเซอร์ไพรส์แต่ว่าทักษิณไม่ได้บอกไม่ได้สื่อกับคนไทยเลยว่า จะช่วยลูกสาวในศึกสงครามอันหนักอึ้ง กับตระกูลฮุนอย่างไร เพราะว่าทั้งหมดปัญหานี้มันก็ต้องเกิดจากพ่อเกิดจากทักษิณกับฮุนเซน รุ่นลูกรุ่นแพทองธารกับฮุนมาเน็ตนั้นมาทีหลังแล้ว ความสัมพันธ์อันเก่าแก่ยาวนานที่มีผลประโยชน์กันทับซ้อนกันอย่างไรเราไม่รู้เนี่ยมันนำไปสู่หลายอย่างที่ไม่พึงปรารถนาสำหรับ ประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ทีม AI ปัญญาและประดิษฐ์ไปดูสิครับว่าข้อความที่ฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาเขียนเมื่อเช้านี้และก็โวยลั่นแซะด้วยโต้ด้วยและดุเดือดจะไม่มีการเจรจากันอีกต่อไปจะปิดด่านตรงนี้ถาวรเลยว่ายังไงฮุนมาเน็ตใช้ภาษาและเนื้อหาต้องการสื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ก็ กำลังเป็นที่สนใจอย่างมากเลยนะครับ เราได้ข้อมูลมาชุดหนึ่ง
อืม
น่าสนใจทีเดียวครับ เป็นมุมมองจากฝั่งกัมพูชาโดยตรงเลย
อืม
เกี่ยวกับกรณีที่ กองทัพไทยเราปิดด่านชายแดนบางจุดไปนะครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองพิจารณาข้อมูลนี้กันดูนะครับ
อืม
พยายามทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงมีปฏิกิริยาแบบนี้ คือมันมีเหตุผลอะไร หรือข้อเสนออะไรของเขากันแน่ ลองมาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าครับ
ค่ะ เริ่มจากเหตุการณ์ล่าสุดก่อนเลยนะคะ คือเมื่อคืนวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง ทางกองทัพภาคที่ 2 ของไทยเราค่ะ ได้แจ้งไปทางผู้ว่าจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา ว่าจะปิดด่านชุบกอกี หรือที่เรียกว่าซอบตะคูจอบกอกีนะคะ ซึ่งเป็นการแจ้งแบบว่าฝ่ายเดียวเลยค่ะ
โหแจ้งแล้วก็คือปิดเลยอย่างนั้นเหรอครับ แล้วทางกัมพูชาเขาว่าไงครับ พอได้รับแจ้ง
ตอบโต้ทันทีเลยค่ะ เรียกว่าเร็วมาก คือทางนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ย อนุมัติให้ผู้ว่าของเขาปิดด่านชุบกอกีฝั่งกัมพูชา แบบปิดถาวรไปเลยค่ะ
ปิดถาวรเลย
ใช่ค่ะ แล้วยังไม่พอ สั่งปิดเพิ่มอีกด่านหนึ่งด้วย คือด่านช่องจอมที่อลองเวง มีผลทันทีเหมือนกัน แล้วก็แจ้งให้ฝ่ายไทยทราบเลยค่ะ
โห ปิดถาวรแถมปิดเพิ่มอีกด่าน แสดงว่าเขาเอาจริงมากนะครับเรื่องนี้ แต่ว่าการปิดด่านนี่มันเพิ่งเริ่มหรือว่ามีอะไรก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ
คือตามข้อมูลที่เราได้มานะคะ ฝ่ายกัมพูชาเขามองว่าการกระทำลักษณะนี้ของไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปิดด่านหรือว่าเปลี่ยนเวลาเปิดปิดแบบที่ไทยทำฝ่ายเดียวอะค่ะ มันเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนแล้วค่ะ
อ๋อ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาเลยมองว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ แล้วก็เป็นการกระทำที่ไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนทั้งสองฝั่งเท่าไหร่
เอ๊ะแต่ตรงนี้มันมีจุดที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเราฟังข่าวในบ้านเราเนี่ย ผู้นำทางการเมืองอย่างท่านนายก ก็ดูเหมือนจะอยากเจรจา อยากจะเปิดด่านนะ แต่ทำไมข้อมูลจากฝั่งกัมพูชาถึงบอกว่ากองทัพก็ยังคงดำเนินการปิดอยู่ฝ่ายเดียวหรอครับ มันดูขัดขัดกันอยู่นะครับ
สังเกตเหมือนกันค่ะ ตามข้อมูลนี้นะคะ เขาก็สงสัยว่า เอ๊ะ ตกลงมันเป็นยุทธวิธีอะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นความไม่สอดคล้องกันจริง ๆ ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพไทย คือนโยบายอาจจะไม่ไปทางเดียวกัน เขาอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับระบบของเขาเองอะค่ะ ที่พอผู้นำสูงสุดสั่งการลงมาปุ๊บทุกหน่วยงานก็จะทำตามทันที มันดูเป็นเอกภาพมากกว่า
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลยครับ พอเขามองว่ามันอาจจะไม่สอดคล้องกันแบบนี้ มันก็เลยนำมาสู่จุดยืนล่าสุดของกัมพูชาที่เขาบอกว่า
ใช่ค่ะ ที่เขาบอกว่าไม่มีความจำเป็นใด ๆ เลย ที่จะต้องมานั่งเจรจาทวิภาคีเพื่อเปิดด่านพวกนี้กันอีก
อ้าว แล้วถ้าไม่เจรจาแล้วปัญหาจะคลี่คลายยังไงล่ะครับทีนี้ทางกัมพูชามีข้อเสนออะไรไหมครับ
ข้อเสนอของเขานี่คือเรียบง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมามาก ๆ เลยค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปที่เขามองว่าเป็นต้นเหตุนะคะ คือการที่กองทัพไทยเริ่มปิดด่านฝ่ายเดียวก่อนตั้งแต่ 7 มิถุนา วิธีแก้ก็ง่าย ๆ เลยค่ะ คือกองทัพไทยซึ่งเป็นฝ่ายเริ่ม ก็ต้องเป็นฝ่ายยกเลิกคำสั่งเหล่านั้น แล้วก็กลับไปเปิดด่านให้เป็นปกติเหมือนเดิมก่อน แค่นั้นเองค่ะ
ให้ไทยกลับไปเปิดเหมือนเดิมทำฝ่ายเดียวเลย
ใช่ค่ะ เป็นการกระทำฝ่ายเดียวเพื่อแก้ไขสิ่งที่เริ่มไว้ แล้วถ้าหากว่าไทยทำแบบนั้นนะคะ กัมพูชาก็พร้อมจะเปิดด่านในฝั่งของตัวเองตามภายใน 5 ชั่วโมงเลย
5 ชั่วโมง เร็วมาก
ค่ะ ไม่ต้องมีพิธีรีตอง ไม่ต้องเจรจาใด ๆ ทั้งสิ้น แค่ต้องการสิ่งที่เขาเรียกว่า ความปรารถนาที่แท้จริงและจริงใจจากฝ่ายไทยว่าอยากจะเปิดด่านจริงๆอะค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ถ้าจะสรุปสั้นๆ จากมุมมองนี้ก็คือ กัมพูชามองว่าปัญหามันเริ่มจากการกระทำฝ่ายเดียวของไทย ก็ต้องจบด้วยการกระทำฝ่ายเดียวจากไทยเช่นกัน ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาต่อรองกันผ่านการเจรจาแบบนั้นใช่ไหมครับ
สิ่งที่ฝ่ายไทยได้เริ่มต้นไว้ ซึ่งมันก็สะท้อนมุมมองที่เน้นเรื่องความรับผิดชอบต่อการกระทำฝ่ายเดียวนะคะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจมากๆไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันค่ะ
คำถาม ยังไงเลยครับ
ก็คือว่าไอ้ความแตกต่างที่ดูเหมือนจะมีอยู่ ระหว่างท่าทีของผู้นำการเมืองกับกองทัพไทยในเรื่องชายแดนครั้งนี้นะคะ มันสะท้อนพลวัตภายในอะไรที่ซับซ้อนหรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์อะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสื่อสาร หรือการดำเนินนโยบายต่างประเทศ ที่มันอาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นจากภายนอก อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ใช่เลยครับ นี่แหละ มันจะยิ่งตึงเครียดมากยิ่งขึ้น และการต่อสายตรงระหว่างผู้นำของเรากับกัมพูชาจะยังเกิดขึ้นหรือไม่ ความระแวงสงสัยมันก็จะหนักขึ้นหลังจากกรณีคลิปเสียงหลุดออกมา ทรัมป์เพิ่งขึ้นข้อความประกาศนะครับว่า 10 นาฬิกา 4 ทุ่มบ้านเขาวอชิงตันก็จะเป็น 9 นาฬิกาครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเวลาบ้านเรา ทรัมป์จะประกาศออกทีวีทั่วประเทศที่ทำเนียบขาว ว่าด้วยปฏิบัติการถล่มโจมตีอิหร่าน ทรัมป์บอกว่านี่เป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์สำหรับสหรัฐอเมริกาอิสราเอลและโลก อิหร่านต้องยอมยุติสงครามนี้ Thank you นี่ครับ ทรัมป์บอกเลยนี่เป็นช่วงห้วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์สำหรับโลกเลยนะ อเมริกาอิสราเอลนะ นี่เป็นการใช้ก็เรียกว่ากำลังทหารระเบิดตูมตามแบบใช้หมัดดุ้นๆเลยครับ ถ้าพูดอย่างนักมวยก็คือเอาหมัดนี่แหละไม่ต้องใส่นวมด้วยซัดหมัดดุ้นๆนี่แหละเข้าไปตรงหน้าแล้วดูซิว่าอิหร่านจะว่าอย่างไร จากนั้น9โมงเช้าครับ ผมจะกลับมาเราจะสดพร้อมๆกันกับโดนัลด์ทรัมป์และเราก็จะอัปเดตสถานการณ์ทั้งระหว่างอเมริกาอิหร่านทั้งโลก อิหร่านจะตอบโต้อย่างไร สงครามจะบานปลายอย่างไร และขณะเดียวกันเช้าวันนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างละเอียดรอบด้านอีกเช่นเดียวกัน ช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กลับมาเจอกัน 9 นาฬิกาครับ ช่วงนี้ 1.5 ล้านแล้วครับ1ล้าน5แสนคน ผู้ที่ติดตาม subscribe Suthichai live ใน YouTube ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดแชร์ กดไลค์และขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Suthichai live ใน YouTube ที่กด Super Chat Super Sticker เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมครับ 1.5 ล้านวันนี้ตั้งเป้า 2 ล้านก่อนสิ้นปี ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันครับ